ครับเรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของภาครัฐบาลนะครับการสร้างหนี้สาธารณะนะครับเราแบ่งกลุ่มการสร้างหนี้เกิดขึ้นนะครับหนี้สาธารณะอย่างที่เรียนนะครับ มันเกิดจากการที่รัฐบาลมีรายได้นะครับแล้วก็มีการใช้จ่ายในเรื่องของการบรรลุวัตถุประสงค์ของที่เราเรียนไปครับปัจจุบันเรามีเรื่องของงบประมาณที่ขาดดุล นะครับรัฐบาลก็ต้องมีการดำเนินการชดเชยการขาดดุลครับหนีไม่พ้นการก่อหนี้นะครับการจำแนกหนี้ที่เกิดขึ้นนะครับเรามาดูแหล่งที่ของเงินกู้ไปแล้วเราดูหนี้สาธารณะที่เกิดขึ้นนะครับการที่รัฐบาลจะต้องมีการกู้ยืมเมื่อรัฐบาลมีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายนะครับจึงเป็นภาระที่รัฐบาลอาจจะต้องการก่อหนี้สาธารณะเกิดขึ้นแล้วต้องชำระคืนเมื่อครบกำหนดเวลา นะครับเราสามารถแบ่งประเภทของการชำระออกมาเป็นนะครับตามชำระตามแหล่งที่มาของเงินกู้ตามระยะเวลาการกู้นะครับหรือตามลักษณะหนี้ตามลักษณะของการก่อหนี้เป็นต้น หนี้สาธารณะนะครับได้แก่หนี้ที่กระทรวงการคลังกู้ หนี้ที่หน่วยงานของรัฐกู้นะครับหรือหนี้ที่เกิดจากรัฐวิสาหกิจกู้หรือหนี้ที่เกิดจากกระทรวงการคลังค้ำประกันนะครับ เรามาดูนะครับอย่างที่เรียนนะครับสาเหตุการก่อหนี้นะครับ เราจะมาดูสาเหตุหลักๆนะครับ สาเหตุของการก่อหนี้จะประกอบไปด้วยการชดเชยงบประมาณที่ขาดดุลนะครับมีรายได้น้อยกว่ารายจ่าย เพื่อใช้ในการลงทุนในโครงการต่างๆนะครับพวกการลงทุนที่มองถึงการพัฒนาประเทศการลงทุนขนาดใหญ่การลงทุนในเรื่องของ infrastructure หรือการลงทุนที่เมกะโปรเจกต์ครับการลงทุนที่มีโครงการขนาดใหญ่มีการใช้เงินลงทุนเยอะนะครับรวมถึงการก่อหนี้ที่เพื่อก่อให้เกิดการเสถียรภาพของโลกเศรษฐกิจนะครับภาครัฐบริหารประเทศนะครับไม่ได้เน้นเรื่องรายได้นะครับเน้นในเรื่องของโลกเศรษฐกิจนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องมองถึงการนะครับเรื่องของการสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะครับรวมถึงกรณีที่มีรายจ่ายที่เกิดฉุกเฉินนะครับ ผลกระทบของหนี้สาธารณะนะครับเราเป็นหนี้สิ่งที่ตามมาก็คือก่อให้การเป็นหนี้นะครับเราเป็นหนี้เราจะเกิดอะไรขึ้นครับเหมือนคนเรานะครับถ้าเรามีการใช้บัตรเครดิตนะครับเรามีการใช้เงินอนาคตนะครับมีภาวะของการใช้เงินที่ นะครับอาจจะไม่จำเป็นถ้ามันไม่จำเป็นปัญหาจะตามมาทันทีแต่ถ้ามันจำเป็นเราก็ต้องมองในเรื่องของว่าเงินที่เราไปใช้นะครับเราจะกลับมา คืนมันได้อย่างไรนะครับ เรามาดูต่อนะครับในเรื่องของประเทศผลกระทบของหนี้สาธารณะนะครับผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเงินนะครับหากถ้าเรามีการก่อหนี้เยอะๆนะครับหลายประเทศที่นะครับบริหารงานนะครับผิดพลาดนโยบายการคลังมีการใช้เยอะ อาจจะมีผลต่อภาวะเงินเฟ้อได้นะครับอันนี้คือการที่รัฐบาลอัดฉีดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจนะครับเงินในประชาชนมีเยอะภาวะเงินเฟ้อก็จะเกิดขึ้นมาเงินเฟ้อเดี๋ยวเราไปเรียนกันนะครับเรื่องภาวะการทางเงิน นะครับคือภาวะที่ระดับราคาของสินค้าและบริการมีค่าสูงขึ้นมีการวัดสิ่งที่ตามมานะครับในแง่หนึ่งมันต้องดีในแง่ในเรื่องของเรื่องของราคาสินค้าที่ถูกขึ้นย่อมมีคนได้เปรียบนะครับแต่ในแง่หนึ่ง คนก็จะมีความเสียเปรียบนะครับ เรามาดูผลกระทบกับการจัดสรรทรัพยากรกรณีการกู้ยืมเงินในประเทศนะครับถ้าบอกอย่างที่บอกนะครับเรากู้จากธนาคารนะครับหรือหน่วยงานของรัฐนะครับมันก็เป็นการทำนะครับดึงทรัพยากรนะครับไม่งั้นทางภาคธนาคารก็สามารถเอาเงินก้อนนี้ไปสู่ภาคเอกชนได้แต่เป็นการดึงเงินจากภาคเอกชนมาสู่ภาครัฐเพราะรัฐเป็นคนกู้แต่ถ้ายืมต่างประเทศนะครับในแง่หนึ่งนะครับดูว่าเป็นการกู้จากต่างประเทศแต่ภาคเอกชนนะครับก็ นะครับ ก็ไม่ได้มีผลกระทบนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นการใช้ทรัพยากรของต่างประเทศเพิ่มขึ้นภาคเอกชนก็มีการใช้ทรัพยากรเท่าเดิม ผลกระทบต่อการกระจายรายได้นะครับการก่อหนี้สาธารณะอาจทำให้มีการกระจายรายได้มีความเหลื่อมล้ำกันมากขึ้นนะครับการมีรายได้นะครับภาครัฐตั้งหนี้นะครับแต่เวลาใช้หนี้นะครับหรือเวลาวิเคราะห์ประเทศเขาเอาจำนวนประชากรทั้งทั้งหมดมาหารหรือเรียกว่าภาระหนี้ต่อหัวนะครับในเรื่องของคนจนนะครับอาจจะมีภาระของหนี้ที่มากกว่ารายได้ที่เขามีอยู่จริง นะครับ ผลตอบแทนต่อการดำเนินงานเมื่อกำหนดชำระเงินต้นหรือดอกเบี้ยอาจทำให้โครงการดำเนินการไปแล้วขาดความต่อเนื่องและส่งผลต่อการตัดทอนรายจ่ายอื่นลงได้นะครับอย่างที่เรียนนะครับการชำระการเป็นหนี้นะครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีนักนะครับถ้าเราเป็นการก่อหนี้โดยไม่ เข้าใจถึงวัตถุประสงค์ นะครับประเทศก็เหมือนกันนะครับก็ต้องมีการชำระคืนเงินต้นเพราะเราเอาเงินเข้ามาใช้ครับเวลาเราคืนนะครับมันก็เป็นการคืนเงินบวกดอกเบี้ยนะครับ นะครับอันนี้ได้อธิบายไปแล้วนะครับการก่อหนี้นะครับไม่ว่าเป็นการก่อหนี้ที่เกิดขึ้นนะครับการก่อหนี้ที่มีระยะเวลานะครับถ้าเป็นระยะสั้นนะครับภาครัฐก็จะก่อหนี้โดยการใช้ตราสารทางการเงินนะครับที่เรียกว่าตลาดเงินหรือตั๋วเงินคลัง แต่ถ้ามีการก่อหนี้ในรัฐบาลนะครับเมื่อรัฐบาลเมื่อสองยุคที่แล้วนะครับมีการขายพันธบัตรรัฐบาลออกมาเพื่อเป็นการระดมทุนระยะยาวส่วนใหญ่ก็จะอยู่ระยะสามปีห้าปีสิบปีครับขายให้แก่นะครับส่วนใหญ่ก็คือสถาบันการเงินนะครับแต่ถ้าประชาชนหรือบุคคลทั่วไปจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับแต่เนื่องจากวงเงินมันมีขนาดใหญ่เยอะ นะครับ การก่อนหนี้ต่างประเทศล่ะครับการก่อนหนี้ที่เราไปกู้จากต่างประเทศนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันเป็นความน่าเชื่อถือของรัฐรัฐะนะครับหรือการที่ภาครัฐวิสาหกิจนะครับไปกู้ยืมนะครับ มันก็คือการที่ภาครัฐเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับฉะนั้นหลักการก่อนหนี้จึงต้องมองดูว่าเราใช้เงินเพื่อโครงการใดมีรายจ่ายลักษณะใดมีความจำเป็นไหม นะครับแล้วเวลาเราไปใช้จ่ายเนี่ยมันทำเพื่ออะไรโครงการนั้นใครได้รับประโยชน์และเพื่อผู้รับประโยชน์ใดก็ต้องควรถึง รับด้วยในเรื่องของการใช้หนี้มองว่าเราจะสามารถใช้หนี้เขาได้อย่างไร นะครับหรือถ้าเป็นภาระผูกพันในรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานหรือนะครับการชำระหนี้นั้นจะต้องมีการชำระหนี้อย่างไรนะครับ ครับเราเริ่มเข้าใจนะครับในเรื่องของรายได้ในเรื่องของรายจ่ายนะครับในเรื่องของการก่อนหนี้และเรามาดูในเรื่องของคำที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับคือคำว่างบประมาณ นะครับมีการเกริ่นไปแล้วนะครับประเทศไทยมีการจัดทำงบประมาณส่วนใหญ่เรียกว่านะครับงบประมาณขาดดุล นะครับซึ่งโดยปกตินะครับถ้าบางช่วงอาจจะมีคำว่างบประมาณเกินดุลหรือถ้าโดยปกตินะครับประเทศที่พัฒนาแล้วครับภาครัฐ ที่มี นะครับการบริหารการจัดการที่ดีก็จะจัดงบประมาณในเรื่องของแบบสมดุล งบประมาณสมดุลคืออะไรนะครับคืองบประมาณที่รัฐบาลมองปีงบประมาณเป็นหลักนะครับปีงบประมาณของรัฐเนี่ยรัฐบาลของเรานะครับมีปีงบประมาณเริ่มตั้งแต่วันที่นะครับหนึ่งกันยาจนไปวันที่สิ้นสุดคือวันที่ โทษทีครับสามสิบกันยาจนวันที่หนึ่งตุลา ของปีถัดไป นะครับสามสิบกันยาเช่นตอนนี้สามสิบตุลาคมโทษทีครับเอาใหม่นะครับ ถ้าเริ่มณวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าห้าเจ็ดเรากำลังใช้เงินปีงบประมาณปีสองห้าห้าแปดครับมันจะไปสิ้นสุดวันที่สามสิบกันยาสองห้าห้าแปด พอขึ้นวันที่หนึ่งตุลาสองห้าห้าแปดเราจะเรียกว่าการใช้เงินงบประมาณปีสองห้าห้าเก้า ครับปีงบประมาณจะนับณวันที่ หนึ่งตุลา จนถึงวันที่สามสิบกันยาในรอบปีปฏิทินถัดไปครับเราเรียกว่าปีงบประมาณ นะครับปีงบประมาณก็จะมีลักษณะการจัดทำงบโดยมีการเรื่องของรายได้และรายจ่าย และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีรายได้เท่ากับรายจ่ายหรือโครงการต่างๆที่จะมีการใช้เงินโครงการที่รัฐบาลได้หาเงินนะครับ ปกติเขามองว่าถ้าสามารถทำงบประมาณสมดุลได้ก็คือมีรายได้เท่ากับรายจ่ายนั่นก็คือ มีมันไม่สามารถที่กระตุ้นนะครับในระบบเศรษฐกิจเพราะมีรายได้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้น นะครับหรือไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้นะครับงบประมาณจึงไม่ค่อยอาจจะไม่รับความนิยมมากนักส่วนใหญ่จะใช้งบประมาณที่ไม่สมดุลนะครับก็คือการที่ประมาณการรายได้ของรัฐไม่เท่ากับรายจ่ายที่เกิดขึ้นของปีงบประมาณนั้นๆนะครับคำไม่สมดุลก็จะบอกไปด้วยสองส่วนนะครับอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ก็คืองบประมาณเกินดุล คือรัฐบาลมองถึงรายได้ที่เกิดขึ้นมากกว่ารายจ่าย นะครับมันจะไปสอดรับกับอีกตัวหนึ่งเรียกว่านโยบายการคลังแบบขยายตัว คือนโยบายการคลังที่ลดงบประมาณรายจ่ายและเพิ่มภาษี นะครับหรือการตั้งงบประมาณเกินดุลเพื่อให้การใช้จ่ายมวลรวมของประเทศลดลง นะครับดูดซับเงินของระบบเศรษฐกิจเข้ามารายจ่ายของประเทศก็จะลดลง ส่วนงบประมาณขาดดุลหลักทุกวันนี้เราใช้เยอะนะครับก็คือรายรับน้อยกว่ารายจ่าย ประเทศหารายได้น้อยมีรายจ่ายเยอะหรือบางครั้งเราเรียกว่านโยบายการเงิน นะครับหรือเรียกว่านโยบายการคลังแบบหดตัว นโยบายการคลังที่เพิ่มงบประมาณรายจ่ายและลดภาษีเป็นการใช้งบประมาณแบบขาดดุล นะครับเพื่อยกระดับรายจ่ายมวลรวมของระบบเศรษฐกิจทำให้เศรษฐกิจขยายตัวรัฐบาลหาเงินมาจุนในส่วนที่ขาดทุนโดยการก่อหนี้สาธารณะ รายละเอียดของนโยบายการคลังแบบขยายตัวนะครับใช้ในกรณีที่เศรษฐกิจตกต่ำนะครับเครื่องมือที่ใช้ก็คือเพิ่มรายจ่ายนะครับ government ใช้มากขึ้นลด tax นะครับ งบประมาณหรือรายได้น้อยกว่างบประมาณรายจ่าย การใช้จ่ายงบประมาณแบบสมดุลนั้นนะครับกรณีที่ใช้ก็คือภาวะเศรษฐกิจซบเซารัฐบาลมองว่าหากไปกระตุ้นภาคการผลิตอีกก็อาจจะเกิดปัญหาเพราะไม่มีความไม่มีเสรีภาพทางการเมืองทำให้นักธุรกิจไม่กล้าลงทุนรัฐบาลอาจจึงใช้นโยบายการคลังด้วยการขึ้นเงินเดือนข้าราชการคือเพิ่มรายจ่ายของภาครัฐอันนี้เห็นชัดนะครับตอนนี้กำลังใช้อยู่ นะครับ ทำให้เศรษฐกิจขยายตัวซึ่งมีผลกระทบเกิดเป็นแผนภาพดังต่อไปนี้นะครับอันนี้ G เกิดปัญหาก็คือ government T คือ tax นะครับ government สูงขึ้นนะครับรายได้มากขึ้น ครับ การบริโภคของประชาชนมากขึ้นต่อให้เกิดการผลิตมากขึ้นนะครับอันนี้โมเดลที่มองว่าการใช้ G มากขึ้นนะครับต่อให้เกิดการลงทุนมากขึ้นก่อให้เกิดการจ้างงานมากขึ้นฉะนั้น นะครับการที่รัฐบาลใช้ G มากขึ้นรายได้ประชาชาตินะครับสิ่งที่ตามมาก็คือตัวเลขรายได้ประชาชาติที่สูงขึ้น ส่วนงบประมาณแบบขาดดุลนะครับกรณีที่มองว่าเศรษฐกิจแบบขยายตัวเกินเกินไปนะครับก็คือลดรายจ่ายเพิ่มอัตราภาษีนะครับหรือที่ว่างบประมาณรายได้มากกว่างบประมาณรายจ่าย นะครับอยากเกริ่นนำไปแล้วนะครับภาครัฐจะต้องมีการมองทิศทางการพัฒนาประเทศในระยะยาวในระยะยาวสิ่งหนึ่งที่หนีไม่พ้นก็คือแผนการใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติครับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติคืออะไรคือการที่เรากำหนดทิศทางของประเทศในระยะยาวประเทศไทยมีการใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์สี่ ปี สองห้าศูนย์สี่ มองถึงในเรื่องของประเทศจะต้องมีการก้าวหน้ามีการกำหนดแผนนะครับโดยระยะของแผนปีแรกเท่านั้นที่เป็นแผนหกปีปัจจุบันเราเรียกว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเรียกว่าแผนห้าปีแผนห้าปีคืออะไรครับก็คือการใช้ระยะเวลาของปีนะครับเพื่อให้ผลลัพธ์ตามเป้าหมาย แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติของไทยตอนนี้อยู่ในแผนฉบับที่สิบเอ็ดครับเริ่มในปีสองห้าห้าหก นะครับห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะครับ โทษทีครับ ปีสองห้าห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าครับเรียกว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่ที่สิบเอ็ดเริ่มจากปีสองห้าห้าห้านะครับซึ่งแต่ละแผนเนี่ยโดยเริ่มพื้นฐานจะมีความพัฒนาครับหรือเป้าหมายที่แตกต่างกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องการให้เศรษฐกิจขยายตัวผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับหรือบางครั้งก็อาจจะมองถึงการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการทางเศรษฐกิจนะครับโครงสร้างของสังคมการช่วยเหลือวัฒนธรรมหรือการพัฒนาประเทศโดยรวม นะครับ ในเนื้อหาขอเน้นแผนที่ฉบับที่สิบและสิบเอ็ดนะครับอย่างที่บอกนะครับเราเริ่มมีวิกฤตปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับ พอหลังจากนั้นนะครับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเริ่มเข้ามา หลังจากนั้นนะครับเราเริ่มจะมองที่การพัฒนานะครับกลับมาที่คนเป็นหลัก ฉะนั้นในแผนที่สิบนะครับเมื่อแผนที่สิ้นสุดไปนะครับจึงมีการสรุปแผนดังนี้นะครับ ตั้งแต่ปี นะครับที่การใช้แผนคือปีสองห้าห้าศูนย์นะครับจนถึงปีสองห้าห้าสี่มองถึงว่า เราควรจะพัฒนาคนนะครับเป็น Human Resource Management ก็คือมองคนเป็นศักยภาพที่สำคัญนะครับภาครัฐให้ความสำคัญกับคน เสริมความความเข้มแข็งของชุมชนนะครับคนรวมอยู่กันเป็นสังคมชุมชนก็ควรจะมีการแข็งแรง พอมีความแข็งแรงก็มีการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะครับ ให้มีการพัฒนานะครับโดยบนอยู่พื้นฐานความหลายหลากทางชีวภาพนะครับมีความแตกต่างกันแต่อยู่ร่วมกันได้ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีเรื่องของธรรมาภิบาลนะครับในเรื่องของความโปร่งใสความชัดเจน นะครับเพื่อรองรับกับวิกฤตทางเศรษฐกิจโลกนะครับในช่วงนั้นมีเกิดวิกฤตมา วิกฤตโลกมันกระทบอะไรเรา มันกระทบว่าในอีกยี่สิบปีข้างหน้านะครับในภูมิภาคเนี่ยจะมีการรวมกลุ่มกัน เอ อี ซี กำลังจะเปิดนะครับปีหน้าสองห้าห้าแปด นะครับ ปีสองห้าห้าแปดจะมีการรวมกลุ่มอย่างง่ายๆก็คือในแถบ เอ อี ซี เรามีการรวมกลุ่มนะครับการรวมกลุ่มที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับจะมีผลกับประเทศนะครับ อย่างน้อยกลุ่มถ้าเราเข้ารวมกลุ่มต้องได้มีข้อดีแต่ประเทศที่ไม่ได้เข้ารวมกลุ่มก็จะมีข้อเสียหรือมีข้อที่ไม่ไม่ได้รับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นฉะนั้นเราต้องพิจารณาให้ดีในเรื่องของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาค นะครับต่อมา เศรษฐกิจโลกกำลังจะเปลี่ยนศูนย์กลางอำนาจที่จะมาอยู่แถบประชาแถบ ประเทศอาเซียนมากขึ้นนะครับเอเชียมากขึ้นว่าจริงๆแล้วอย่างที่เรียนไปครับ สมัยก่อนครับศูนย์กลางอำนาจอาจจะอยู่ที่อเมริกาหรือฝั่งยุโรปแต่ปัจจุบันเราบอกแล้วนะครับประเทศจีนมีจำนวนประชากรสูงถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านคน ประมาณนะครับตัวเลขขณะที่อินเดียประมาณ แปดถึงเก้าร้อย ล้านคนประชากรประเทศไทยอยู่หกสิบกว่าล้านคนเห็นสัดส่วนไหมครับ เห็นได้ว่านะครับจีนเขาบอกว่ามีจำนวนประชากรคิดว่าประมาณหนึ่งในห้าของโลกใบนี้เห็นไหมครับฉะนั้นศูนย์กลางอำนาจมีโอกาสย้ายมาทางเอเชียเอาจีนบวกกับอินเดียแล้วครับมันประชากรเยอะมากฉะนั้นอำนาจซื้อก็จะตามมานะครับ นอกจากนี้นะครับพอมีการเปลี่ยนแปลงอำนาจมาสิ่งที่ตามมาคือเรื่องของการเงินนะครับค่าเงินที่เราเคยลิงก์กับหรือผูกกับ ยู เอส ดอลลาร์ครับอาจจะต้องมองถึงค่าเงินที่เกี่ยวกับนะครับแถบเอเชียมากขึ้นนะครับอย่างน้อยจะมีค่าเงินของเงินหยวนเงินจีนเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับทิศทางต่อมาที่เรามองนะครับเรื่องของประชากรการสูงอายุเห็นว่าคนเราเริ่มจะมีอายุมากขึ้นนะครับคนแก่นะครับวัยเกษียณนะครับมีรายจ่ายแต่ไม่มีรายได้ หรือบางคนอาจจะมีการสะสมทรัพย์อยู่เราต้องมองภาพมันให้ออกว่าประชากรที่มันจะเปลี่ยนไปอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุธุรกิจหรือธุรกรรมอะไรที่จะต้องดำเนินการต่อไปโรงพยาบาลมาแน่นอนครับ หรือเกี่ยวกับพวกสุขอนามัยนะครับในผู้สูงวัยนะครับธุรกรรมพวกนี้ก็จะมานะครับ ในแผนที่แล้วบ่งบอกว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะต้องมีพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีการดำรงชีวิตของมนุษย์อันนี้เห็นนะครับเดิมการผลิตเราใช้น้ำมันปัจจุบันเริ่มจะมีของพลังงานทดแทนอื่นๆไม่ว่าเป็นพลังงานชีวมวลพลังงานของโซลาร์ฟาร์มพลังงานของลมพลังงานของน้ำนะครับหรือพลังงานของแสงแดดทิศทางมันมานะครับ เพื่อแก้ปัญหาทางด้านพลังงานนะครับพลังงานนะครับอันที่เราต้องใช้น้ำมันมันอาจจะหมดไปในอนาคต นะครับแต่ปัญหาที่เราอาจจะต้องไม่ลืมเลยนะครับต่อไปก็คือในเรื่องของภาพรวมของโลกใบนี้ภาวะโลกร้อน นะครับ ทิศทางอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเรามาดูความเสี่ยงหลังจากเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจโลกที่ผ่านมาสอนอะไรเรา สอนว่าอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจโลกในระยะปานกลางมีแนวโน้มอยู่ในระดับต่ำการปรับตัวของตลาดการเงินในลักษณะที่เป็น multiplier financial นะครับเป็นระบบการกำกับดูแลสถาบันการเงินก็เริ่มจะต้องให้ความเข้มงวดมากขึ้นนะครับการขาดแคลนน้ำและพื้นที่เกษตรนะครับการว่างงานและสังคมผู้สูงอายุภาวะโลกร้อนการก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะครับแนวคิดในเรื่องของ ซี เอส อาร์ นะครับในเรื่องของเกี่ยวกับการคืนสู่สังคมนะครับ แนวคิดต่อมานะครับในเรื่องของความเสี่ยงนะครับริสที่มันเกิดขึ้นนะครับหลังเกิดจากวิกฤตหรือข้อมูลที่เราเห็นนะครับการค้าและการร่วมกลุ่มในกลุ่มภูมิภาคเพิ่มมากขึ้นภูมิภาคเอเชียนะครับมีบทบาทในเวทีการเมืองมากขึ้น นะครับ ก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบเอ็ดนะครับพอดีมันไม่อยู่ในสไลด์นะครับยังไงขอบรรยายเพิ่มเติมดังนี้ นะครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเพิ่มเติมนะครับในฉบับที่สิบเอ็ดนะครับพอดีในสไลด์ที่เตรียมไว้อาจจะขาดไปนิดนึงนะครับเราจะมาบรรยายให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบเอ็ดพูดถึงอะไรนะครับ นะครับ เนื่องจากมันเป็นบทความนะครับมันถูกเขียนอยู่ในยุทธศาสตร์ในเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจของภาคเอกชนนะครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบเอ็ดนะครับที่เริ่มใช้ในปี สองห้าห้าห้า จนถึง สองห้าห้าเก้า นะครับมองถึงว่า vision ที่เราจะเกิดขึ้นก็คือประเทศจะต้องมีความมั่นคงในทางด้านคุณธรรม สร้างความภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับจากแผนฉบับที่สิบนะครับสร้างความเป็นธรรมให้สังคมนะครับในนะครับในพูดถึงในเรื่องของประชาชนนะครับการพัฒนาสังคมนะครับการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับการสร้างความยั่งยืนความมั่นคงทางอาหารและพลังงานการสร้างฐานความรู้และการสร้างปัจจัยการผลิตเรื่องสิ่งแวดล้อมความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจความมั่นคงทางภูมิภาคและการจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่ได้เคยเกริ่นนำไปแล้วว่าเราพูดถึงความพอประมาณความมีเหตุผลและภูมิคุ้มกันนะครับอันนี้คือตัวยุทธศาสตร์ขออนุญาตรันให้ดูนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ตัวยุทธศาสตร์ในเรื่องของสามห่วงสองเงื่อนไขถูกเขียนลงในบทความนะครับเพื่อให้เห็นว่าครับ มันถูกใช้ในแผนพัฒนาและเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่ที่สิบเอ็ดนะครับในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างของเศรษฐกิจให้เหมาะสมนะครับทำยังไงประเทศที่รุนะครับที่ประเทศนะครับประเทศไทยส่วนใหญ่ นะครับเราอยู่ในประเทศของ โอ อี เอ็ม นะครับหรือ Original Equipment Manufacturing นะครับคือประเทศส่วนใหญ่นะครับประเทศไทยอยู่ในประเทศรับจ้างการผลิตเป็นฐานการผลิตแต่จริงๆแล้วประเทศนะครับเราอยากจะได้ส่วนที่พัฒนาต่อไปเรียกว่า Original O นะครับ โอ ดี เอ็ม Original Design Brand นะครับการที่เรา นะครับโทษทีครับ Original Design Manufacturing อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการออกแบบด้วยนะครับเราอยากจะออกแบบรถนะครับมากกว่าที่รับจ้างผลิตรถหรือในอนาคตถ้าเราทำได้ประเทศเราอยากมีการพัฒนาที่เรียกว่า โอ บี เอ็ม Original Brand Equipment คือการมองในเรื่องของการที่ประเทศมีตานะครับมียี่ห้อสังเกตไหมครับเสื้อผ้า ครับถ้าเราดูเสื้อผ้าของเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราใส่เสื้อผ้านะครับปกติถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตธรรมดาอยู่ตัววันสองสามร้อยแต่ถ้าเมื่อไหร่มีคำว่า arrow ลูกศรมาติดมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นทันทีอาจจะเป็นตัวแปดเก้าร้อยหรือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับมันมีการทำแบรนด์นะครับอาจจะมีแบรนด์ที่ หลายคนคุ้นเคยจระเข้ ครับหันซ้ายหันขวาคอกโคไดบ้างลากอสบ้างครับมันก็จะทำให้เสื้อตัวละจากเดิมที่คุณภาพผ้านะครับอาจจะไม่ได้ทำให้ ราคามันสูงขึ้นแต่พอมีแบรนด์นะครับ ประเทศก็จะทำได้ในส่วนของ Original Brand Equipment ประเทศก็จะพัฒนาขึ้นนะครับนั่นคือแนวคิดที่เราจะใช้ในการแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบเอ็ด ต่อมานะครับเราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมนะครับภูมิอากาศนะครับอย่างที่บอกนะครับทิศทางของประเทศนะครับภูมิอากาศจะเปลี่ยนไปนะครับแผนนี้ก็ได้มองมองการ นะครับมองถึงการพัฒนาที่จะต้องสอดรับกับการเปลี่ยนแปลงนะครับเราจะต้องมีการปรับตัว นะครับเรามาพูดถึงเรื่องต้นทุนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโลจิสติกทิศทางโลจิสติกนะครับมาแล้วมาแน่นอนนะครับการขนส่งนะครับจริงๆแล้วโลจิสติกหลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจเรื่องของการขนส่งแต่จริงๆแล้วมันครอบคลุมมากมากกว่าเรื่องของการขนส่งนะครับในเรื่องของการพิจารณาในเรื่องของการเลือกของการขนส่งทางบกว่าจะไปรถดีรถขนส่งดีหรือรถไฟดีหรือรถยนต์ดี หรือการพิจารณาทางเรื่องของส่งทางน้ำขนาดเรือที่เหมาะสมการขนส่งที่ทางอากาศคำว่าโลจิสติกเนี่ยคือการมองพิจารณาต้นทุนในเรื่องของการขนส่งนะครับอาจจะเป็นส่วนใหญ่แต่จริงๆแล้วมันต้องมองตั้งแต่การที่ออกจากโรงงานจนถึงมือผู้บริโภคมองถึงในเรื่องของการเก็บรักษา inventory มองถึงในเรื่องของการ distribute หรือการกระจายไปสู่ผู้บริโภคนะครับ อันสุดท้ายนะครับในเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบเอ็ดหนีไม่พ้นในเรื่องของการมองถึงการพัฒนาศักยภาพของ Human Resource นะครับคนยังเป็นสิ่งที่พัฒนานะครับยังต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับมันจะต้องไม่มีการหยุดนะครับคนเขาบอกว่าถ้ามีการหยุดมันจะเหมือนการถอยหลังเพราะทุกประเทศในโลกนี้เขามีการก้าวไปข้างหน้านะครับนั่นคือส่วนเนื้อหาทั้งหมด นะครับเกี่ยวกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่สอดรับกับนโยบายการคลังนะครับเรามาดูเรื่องของการใช้ นะครับ วิดีทัศน์เพื่อนำเสนอเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในเรื่องของการใช้กับชีวิตประจำวันเราเรานะครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้าลูก
อืม คุณพ่อคะ
อยู่ข้างนอกโน่นแน่เออไปคุยกับพ่อก่อนกันแล้วกันแม่ขอเก็บร้านนะเมื่อกี้ลูกค้าเยอะเชียว
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
อ้าว กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ เป็นยังไงบ้างเราวันนี้
อืมวันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกค่ะพ่อ อืมแต่ขวัญเพื่อนของหนูอะสิคะ วันนี้คุณพ่อของเขาอะค่ะขับรถสปอร์ตคันใหม่มารับที่โรงเรียนด้วยอะค่ะคุณพ่อรถเนี่ยสวยสวยใช่เลยอะค่ะ ใครๆเนี่ยก็ชมว่ารถของขวัญสวยทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วว่าแต่ว่าบ้านเราอะจะไม่ซื้อรถคันใหม่บ้างเหรอคะพ่อ
รถคันเดิมของเราก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นี่ลูก จะซื้อคันใหม่ให้มันสิ้นเปลืองทำไม หนูไม่เคยได้ยินคำว่าอยู่อย่างพอเพียงเลยจ๊ะ
อืมหลักเศรษฐกิจพอเพียงอืมแล้วมันเอามาใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยเหรอคะพ่อมันเอามาใช้กันยังไงเหรอคะ
ได้สิจ๊ะ อย่างครอบครัวเราเนี่ยก็ถือว่าอยู่อย่างพอเพียงนะลูก พ่อน่ะแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งไว้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งใช้จ่ายในร้านใช้จ่ายที่บ้านค่าโรงเรียนของลูก แล้วก็ไม่ลืมที่จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งเอาไว้ทำบุญหรือบริจาคช่วยเหลือสังคม แล้วก็ยังมีเงินอีกส่วนหนึ่งไปฝากธนาคารเป็นเงินเก็บ เผื่อเอาไว้เวลาฉุกเฉิน แต่ถ้าพ่อซื้อรถคันใหม่เนี่ยเราจะต้องกันเงินเพิ่มอีกส่วนหนึ่งไว้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผ่อนส่งรถแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ตามมา เราก็จะต้องอยู่อย่างกระเบียดกระเสียน ทำให้เงินเก็บของเราเนี่ยมันจะลดลงเดือนละมากนะลูกนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องสร้างภาระในส่วนที่เพิ่มขึ้นก็ได้ รถของเราก็มีอยู่แล้ว ลูกเองก็นั่งรถเมล์ไปโรงเรียนได้ จะได้ช่วยกันประหยัดพลังงานแล้วก็ไม่เพิ่มควันพิษให้กับสังคมโดยไม่จำเป็นด้วย
อืมที่พ่อพูดก็จริงนะคะ ตอนแรกหนูอะนึกว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะนำไปใช้กับการทำไร่ทำนาได้อย่างเดียวซะอีก ที่แท้เนี่ยไม่ว่าใครเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้ทั้งนั้นนะคะรวมทั้งบ้านเราด้วยนะคะพ่อ
ใช่จ้ะลูก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยถือเป็นแนวทางในการสร้างความสุขและความมั่นคงให้กับชีวิต ในหลวงท่านทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับความพอมีพอกินมากว่าสามสิบปีแล้วนะ ในช่วงที่ประเทศเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย พระองค์ท่านออกมาย้ำถึงแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงอีกครั้ง เพื่อให้พวกเราเนี่ยเห็นถึงความสำคัญของการใช้ความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรมในการใช้ชีวิตประจำวันที่จะทำให้อยู่อย่างพอเพียงได้
อืมอย่างนี้แสดงว่านอกจากจะต้องรู้จักพอแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีความรู้แล้วก็ต้องเป็นคนดีด้วยใช่ไหมคะพ่อ
ใช่เลยจ้ะ เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างมีเหตุมีผล รู้จักพอประมาณตามสถานภาพของตัวเอง ที่สำคัญนะ เราจะต้องไม่ลืมที่จะสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับตัวเองด้วย จะได้พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆพูดง่ายๆก็คือ ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราจะต้องคิดให้รอบคอบซะก่อน เวลาที่อะไรอะไรมันไม่เป็นไปอย่างที่เราวางแผนเนี่ยจะได้ไม่ส่งผลให้เกิดความเสียหายมากนัก และเราก็จะต้องมีศีลมีธรรมด้วย ชีวิตของเราจะได้มีความสุขนะจ๊ะ
ใช่เลยค่ะพ่อ
อืมเข้าใจแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เก่งมากเลย